สายพานปั๊มสายพาน balance เครื่องยนต์มิตซูบิชิขาดบ่อย ช่างที่ทำเครื่องมิตซูมากองทางนี้ครับ ผมมีเทคนิคเล่าให้ฟัง วันนี้จะให้ป๋าหำเป็นคนใส่สายพาน balance shaft นะครับทั้งสองเส้น วันนี้เอาเส้นนี้ก่อนเอา balance เส้นซ้ายก่อนซึ่งจะง่ายกว่า แต่ก็ต้องมีเทคนิคนิดหน่อย หลายๆคนชอบบอกว่าโอ๊ยทำไมมิตซูสายพานเส้นนี้ชอบขาดสายพาน balance ชอบขาด บางคนก็เรียกสายพานปั๊มนะฮะก็มันขาดเพราะเราทำผิดครับ เรื่องมันมีอยู่แค่นั้นนะครับอ่ะอาจารย์หำลองเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรก็หมุน mark ตรงนะครับ หมุน mark ตรง ผมขีด mark ไว้ให้ดูชัดเจนขึ้นนะฮะเทคนิคมันเป็นอย่างนี้ เวลาใส่สายพานเส้นเล็ก อ่ะสามใส่เลยสิอ่ามันจะต้องเข้าไปลึก เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมนะครับ ต้องเข้าไปลึก นั่นแหละ เห็นไหมฮะ ต้องเข้าไปลึก เพราะว่าไอ้เจ้าลูกปืนที่มีปีกตรงเนี้ย มันจะถูกดันเข้ามาลูกปืนตัวที่มีปีกบางทีไอ้เจ้าสายพานเส้นนี้มันเข้าไปไม่สุดอย่างนี้ แล้วเราไปตั้งสายพานเราคิดว่าอ้าวตึงแล้ว แต่เมื่อใช้งานไปเรื่อยๆมันวิ่งเข้าไปมันจะหย่อนอีก แล้วเดี๋ยวสายพานก็ขาดนะครับ แล้ววิธีการตั้งเนี่ยสายพานเส้นนี้จะตึงมากไม่ได้ ตึงมากเมื่อไหร่แป๊บเดียวก็ขาด มันจะมีระยะยุบจากช่วงนี้ประมาณสามมิลแบบนี้นะฮะยุบได้ประมาณสามมิลนะครับ ประมาณนั้น หลายคนชอบตั้งกันตึงๆ อันนี้อันนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ มีปัญหาแน่นอน อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของการตั้งสายพาน คราวนี้มาครอบเซ็นเซอร์ บางรุ่นก็มีบางรุ่นไม่มีนะครับ ผมใช้คำว่าคว่ำอันนี้มันมองเห็นว่ามันมันมันมีรอยเก่าอยู่แล้ว มันก็จะมองเห็นง่าย แต่ถ้าเกิดมันใหม่มันมองไม่เห็นเนี่ย ให้คว่ำด้านที่เป็นถ้วยเนี่ยลงนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ระวังเรื่องเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เสียกันบ่อย มันไม่ได้เสียเองหรอกครับเสียเกิดจากเอ่อเราประกอบไม่ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปมาติดตามกันคลิปต่อไปในการตั้งสายพาน balance shaft ทำไมเห็นบางคนตั้งกันง่ายจัง อ่ะมือออกนี่ เจ้า balance shaft ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับทำทำไปเลย หน้าตาเจ้า balance shaft เป็นแบบนี้ เขาสร้างมาเพื่ออะไรทำไมต้องยุ่งยากทำไมต้องหนักทำไมหลายๆคนตัดมันทิ้ง แต่สำหรับผมผมใช้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆจากผมครับ
ดูกันต่อไปในคลิปหน้า